เยอะๆแบบนี้เนี่ยเราก็ตั้งตัวรับไม่ทัน
ไหนย่าไหนดูสิ
บางทีก็ไม่สบายกันไปโดยเฉพาะนะคะ
สวยยัง ฟันหลอด้วยเปล่า
ประชาชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างคนที่มีรายได้เยอะๆเนี่ยก็ไปซื้อเสื้อหนาว
ยิ้มฟันหลอเปล่า ฟันดำปีเลยไปทำอะไรมาเช้าไม่แปรงฟัน
บางคนก็
แปลง
ย่าว่า
ไปซื้อเสื้อหนาวตามแฟชั่นใส่
แล้ว
ฮะ
กันสวยงามผ้าพันเสื้อกันหนาวนะคะเสื้อหนาวใส่แล้วยิ่งหนาวผ้าพอเหอะ
แปรงแล้วยังดำเลยถามพ่อดิ ไหนไหนนั่งกับพ่อกันนั่งกับพ่อย่าเนี่ย
ผ้าพันคอซื้ออะไรมีหมวกมีอะไรป้องกันความหนาวได้แต่ว่าพี่น้องทางต่างจังหวัดที่บางคนมีรายได้น้อยก็ไม่รู้จะไปซื้อเสื้อกันหนาวที่ไหนนะคะก็มีการบริจาคไปแต่ก็อาจจะยังไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไหนพ่อ พ่อตัวสูงมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น ไหน ไหนอะ
ธุรกิจเสื้อกันหนาวมือสอง
เอ้ ยไหนดูดิ
เขาบอกว่าได้รับความนิยมมากนะคะเคยเห็นไหมบางทีเนี่ยตามตลาดนัดก็จะมีมาขายเป็นเสื้อกันหนาวมือสองเขาบอกว่ามาจากจีนมั่งละมาจากต่าง
ไหนโชว์ลูกโป่งลูกโป่งหายไปไหนหมดแล้ว ลูกโป่งไปไหน ลูกโป่งตัวสูง
ถ่ายสักทีสิ
ประเทศบ้างละ ก็คือว่าสามารถที่จะซื้อได้แต่ว่าเตือนกันนิดนึง
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าเสื้อกันหนาวมือสองเนี่ยเราไม่รู้ว่าแหล่งที่มา
มันบอกเท่าไหร่หมดแต่เอ๋มันมีตั้งอะไรไว้อ่ะไหนดูสิ
เวลามันอยู่ข้างบนไง
ของเขาเนี่ยมาจากไหน
เวลาเหรอ
บางทีเนี่ยคนที่เคย
เออ
มัน
ใส่อยู่
ข้างบน
ก็ไปได้
ก่อน
น่ะเวลาที่เหลือ
เรื่อยๆสิ
เป็นโรคผิวหนังหรือเปล่า
เวลาที่เหลือน่ะ
หิดกลากเกลื้อนนี่ติดต่อกันได้ทำไมถึงใส่เสื้อผ้าร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่เอาสายมาเสียบดูสิ เอาสายมาเสียบ
นอกจากดูว่าแบบที่ถูกใจเรา
เข้าโทรทัศน์ดูสิ
แป๊บนึง
แล้วช่วยกันเลือกนิดนึงว่าไม่เก่าเกินไปนะคะลองดูซิว่าเสื้อผ้าเนี่ยไม่สกปรกไม่มีรอยด่างดำไม่มีรอยคราบสารคัดหลั่งต่างๆบางทีเปิดเป็นคราบอะไรก็ไม่รู้เราก็พยายามเลือกดูดีๆนะคะ